สวัสดีค่ะ พี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนค่ะทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนค่ะ มาได้จ้าพี่น้องมากินตำบักกอนำยายต่อมตำบักกอหมูยอ ปูปลาร้าหมูยอ ขนมจีนผัดหมี่นำยายต่อมเด้อจ้า แซ่บๆค่ะพี่น้องมาค่ะมากินตอนเที่ยงกันจ้า เน้นหมูยอจ้าบ่เน้นเส้น <laughs> มาค่ะมาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามมารับชม ให้ยายต่อมเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอยู่ดี อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องตั้งกล้องกินกันเลยจ้า มาค่ะมาแซ่บๆจ้า เอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆนำยายต่อมเด้อจ้า ผัดหมี่พี่น้อง ผัดหมี่กับตำบักกอ ใส่หมูยอ มะเขือสองหน่วยมะเขือสองสามเส้นกินได้บ่บุพี่น้องเอ้ย แขวก็บ่มี <laughs> มาค่ะมากินนำยายต่อมเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นยายต่อมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อขอขอบคุณทุกท่าน ทุกท่านทุกกำลังใจ ขอขอบคุณรอบสองค่ะพี่น้อง กราบขอบพระคุณ หลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามมาชมให้ยายต่อมเนาะ กินผู้เดียวก่อน ไม่มูกิน ลูกหลานเขาบ่ทันอยากกินเลยเขาบ่อยากเข้ากล้อง ลูกหลานก็อยากอาย ลูกสาวก็บ่กล้าเข้า มันบ่ผู้เดียวไม่เหมือนหรอก มาเด้อจ้า บ่ได้ไปตลาดร่วมใจมื้อนี้บ่มีผักกิน ไม่ได้กินโดนนะพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าอะไรแค่น อู้แซ่บพี่น้องเอ้ยมาได้จ้ะ มา แซ่บๆน้ำยายต่อม ข้าวเจียนี่ก็มาโชว์ ผัดหมี่ก็แซ่บ ได้แกะ สมบูชาเบิ้งให้ยายต่อมจาก <coughs> 3-4 นาทีนี่เด้อค่ะพี่น้อง
ว้าว อร่อยยังใส่ไม่ได้นะ
บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เผ็ดก็บ่แซ่บ มื้อนี้มีแต่เส้นๆ ใส่เส้นมื้อนี้ อย่ามาโชว์ กลับบ่ได้ มันเขียวพี่น้องเอ้ย อยาก เขาเล่า ไปเมื่อแถวก็ได้ เว้าก็บ่อายพี่น้องดอก ก็แม่นอีหลีเนาะ เออ จ้ะ แซ่บแซ่บ หมูยอยายต่อมกะลวกเอา ผัดหมี่กับผัดใหม่ๆ ขายของให้มันแล้วก็เตรียมการผัดเลยแม่พี่น้อง กินกับส้มตำคือสิแซ่บเนาะ ท่านยายต่อมว่า เลยผัด ผัดอัน ลองใส่น้ำกะทิเบิ่งนำ มันเป็นก้อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือหมี่อันไวๆ เฮา อันหมี่ไวๆ มันค่อยบ่เป็นก้อน กินเส้นๆ มื้อนี้ ขายของมา บ่ได้อาบน้ำ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ